สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับรับอรุณกับข่าวอรุณอมรินทร์ทั่วไทยนะฮะเหนือกลางอีสานใต้ข่าวใหญ่ครบรสที่นี่ครับจากวันนี้เปิดสัปดาห์จันทร์ 20 พฤษภาคม 2567 นะครับหน้าฝนยัง
โอ้
แต่ฝนตกนะ
แต่ฝนตก
แทบทุกวันเลย
แต่ถ้าเข้าฤดูอย่างเป็นทางการน่าจะประมาณอีก1สัปดาห์ข้างหน้านี้นะฮะแต่ช่วงนี้หลายพื้นที่ฝนตกวันนี้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอุบัติเหตุโดยปกติผมจะพูดอย่างเงี้ยชู2นิ้วประมาทมักง่าย
อืม
ไม่เราก็เขาประมาทเหตุการณ์นี้ก็เช่นเดียวกันฮะหนุ่มน้อยเนี่ยหวิดชะตาขาดขับรถอยู่ดีขี่รถอยู่ดีนะฮะเกือบตายแทนที่จะไปโรงเรียนต้องไปโรงพยาบาลแทนฮะ
ค่ะ
ขวางถนนดื้อๆเลยเก๋งคันนี้มักง่ายจากตายวันเปิดเทอมซะแล้ว
ถนนนะตอนหน้าร้อนนะไม่ปรับปรุงล่ะช่วงนี้หน้าฝนแล้วถ้าจะมาแก้ไขเอาอะไรมาแห้ง
ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว
ใช่
โอ้ยน่าเห็นใจชาวบ้านนะคะคุณผู้ชมอ้าวพี่ต้นวันนี้มีหงแดงแข่งปะ
นะฮะ มีทุกทีม
ไม่วันนี้มีหรือเปล่า
อ๋อ
ใครทักคุณมา
ไม่ถามเฉยๆตอบเนี่ยเราอะตอบไม่ตรงคำถามน้อง
ใจคอไม่ค่อยดี
ยังไม่ได้บอกอะไรเลยน้องแค่ถาม
แค่ถามเอง
มันมาคุอ่ะมันเหมือนมีมาคุมาปะปน
น้องแค่ถามวันนี้มีแข่งไหม
มี แข่ง
มีแข่ง
มีแข่ง
ถ้าอย่างนั้นพี่ต้นเสริมดวงก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านนี้เสริมดวงก่อนเลยพี่พลูพี่โนจะพาไปดูเรื่องเด็ดเอตโรค่ะ เฮ้ยพี่ต้นยังไงต้องกินนะ
เหรอ
คือกินแล้วจะชนะหรือยังไง
ไม่จริง
เอ้ยมันดีมาก
ไอ้ทีมเนี้ย
อันนี้เห็นด้วย
เหรอ
แล้วร้านเนี้ยพี่กิ้งไปกินมาแล้วกับพี่โนพาไปกิน
เตี๋ยวเป็ด
อืม
โคตรเอ้ยใครใช้คำนี้ไม่ได้เดี๋ยวไม่สุภาพ
โคตระ
อร่อยมาก
เหรอ
เออ
อร่อยมากจริงเอาแล้วก็เดี๋ยวพาไปเดินดูตลาดด้วยนะคะคุณผู้ชมตลาดน้ำ ปะแสของจังหวัดระยองค่ะแล้วโอ้โหหน่อไม้น่ากินจังยาสระผมถ่านเอารอไปช้อปปิ้งกันได้เลยแล้วเดี๋ยวเขาจะพาเข้าไปดูการเก็บผักอีนูนผักสาบด้วยคือร้านเนี้ยพี่ต้นอยู่ไม่ไกลจากออฟฟิศเรามาก
อืม
เลยตรงตลิ่งชันเลย แถวแถวไม่อยากพูดชื่อเอาเป็นว่าไม่ไกล
อืม
เลยจุดที่เราชอบไปกินกันบ่อยไปนิดเดียวจอดรถหน้าร้านได้เลยอยู่ริมถนนแล้วเปิดแต่เช้าตอนเช้าเนี่ยอาจจะไม่มีเป็ดแต่ว่าจะเป็นพวกเครื่องในต้มที่โอ้โห
เหรอ
ชามเท่านี้ราคาน่ารักและโคตรอร่อยร้านนี้ยกให้เลยว่าถ้าเป็นต้มเครื่องในนะ number one
โหหิวเลยว่ะ
หิวจริงแล้วตอนเย็นนะถ้าเปิดเป็นไส้เป็ดเนี่ยร้านเป็นอย่างเงี้ยพี่ต้นจะนั่งแบบใช้พัดลมช่วงนี้อากาศเย็นหน่อยตอนเย็นเป็นไส้เป็ดนะโคตรอร่อย
เนาะ
จริง
แล้วจิ้มน้ำจิ้มเปรี้ยวๆเนี่ย
โอ้โหแล้วเขาคลุกมากับน้ำมันงาด้วยร้านเนี้ย
ต้องหอมน่าดู
ดีมากดีมากจริงแนะนำให้ไปวันนั้นคุณผู้ชมลองดูอ้าววันนี้
ใช่
6 โมงเย็นนะเดี๋ยวไปรอดูร้านนี้ช่วยพี่โน confirm เลยค่ะเนี่ยเปิดแล้วแต่เช้าแล้วเขาเป็นแฟนคลับรายการเราด้วย
เออ
อ๋อเหรอฮะขอบพระคุณมาก
ค่ะ
แหมต้องลองไปชิมดูสักครั้งหนึ่งนะ
นะเป็ดนะพี่ต้นบอกให้เขาเลือกเอาหนังที่มันร้านนี้ไม่แดงเป็นเป็ดต้ม
ฮะ อันนี้บริสุทธิ์ใจ
ใช่ชวนกิน
ใช่ฮะ งั้นต้องไป
ไส้เป็ดไส้แตกอะไรอย่างเงี้ยดี
ไส้เป็ดธรรมดาก็ได้เนาะ
แต่ถ้าไส้แตกเนี่ยเหมือนจะเป็นหงต้มไส้แตกไหมคะ
เออมันเหมือนแช่งแล้วล่ะ
อ่ะคุณผู้ชมก็ต้องไปลองชิมกันดูนะคะหลายเหตุการณ์ที่ฝนตกมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้แต่ว่าเหตุการณ์นี้เหมือนฝนจะช่วยชีวิตไว้ค่ะ เป็นวินาทีที่ไฟเนี่ยกำลังลุกลามไหม้ป่าหญ้าเลยเปลวเพลิงเนี่ยท่วมสูงเลยค่ะผู้ที่
ค่ะบ้านเลขที่ 210/11 ค่ะส่วนทะเบียนรถคนถ่าย 3708 ค่ะขอให้โชคดีมีชัยคุณกูเป็นผู้ชายครับขอให้มีโชคครับพอแล้วเนาะไม่ถามแล้วเนาะ
ไม่ต้องถามแล้ว
อายุวันเกิดเบอร์โทรอะไรเงี้ยไม่เอาแล้วนะ
ก็ละเอียดซะขนาดนี้แล้วล่ะฮะ
เอาแค่นี้พอเลยค่ะ
ครับ
ก็ต้องตามแล้วนะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้เนี่ยอากาศร้อนหลายบ้านเนี่ยก็เริ่มที่จะติดแอร์กันนะแต่ว่าเหมือนบ้านนี้ค่ะเขาติดแอร์แล้วไปเจอบรรลัยการช่างแอร์ในตำนานได้ไอเย็นมาแล้วสักพักหนึ่งเอ๊ะทำไมเปิดไปเปิดมามันมีไอร้อนแถมมาด้วยล่ะคะ
ฮะ
นี่ค่ะที่เราเห็นกันอยู่นี้นะคะเป็นบ้านของหนุ่มคนหนึ่ง
เดี๋ยวนะ
ที่จะว่าโชคร้ายก็ไม่โชคร้ายแต่สิ่ง
<laughs> เป็นเห็ดไม่ได้นะคุณผู้ชมขีดเส้นใต้อีกทีว่ามันคือยาเสพติดนะคะถ้าคิดจะปลูกเห็ดโน่นไปเพาะเห็ดนางฟ้าเห็ดฟางเห็ดตับเต่าพวกนั้นดีกว่าไม่ผิดกฎหมายค่ะเดี๋ยวพาไปหน้าบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่จังหวัดสงขลากันหน่อยบ้านนี้มีแต่คนเข้าไปถามกันใหญ่เลยบ้านเลขที่อะไรอะคะ
ใช่ฮะ
เขาเราต้องยินดีสิพี่ต้น
ใช่ฮะ
แล้วก็ต้องยินดีกับคนที่เขาได้แชมป์นะคะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมเรื่องของเกมการกีฬาแข่งขันกันมันก็ต้องมีแพ้มีชนะมีเสมอปกติเป็นเรื่องธรรมดาเลยค่ะแพ้วันนี้พรุ่งนี้ก็แพ้อีกได้
ฮะ ไม่ใช่สิ
ไม่แล้ววันต่อไปก็อาจจะชนะอะไรอย่างนี้ไง
มันรีบแพ้สองรอบเลย ชนะบ้าง
<laughs> เป็นเรื่องปกติเลยก็ยินดีกันไปเดี๋ยวมันก็วนมาใหม่นะฤดูกาลหน้าก็อาจจะไม่ใช่ของเรา อาจจะเป็นของทีมอื่น30 ปีอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
พี่ต้นรอได้
ไม่รอแล้ว
ทำไมล่ะ
รอ
ฤดูกาลหน้ามาแล้ว
ก็คือจะเปลี่ยนทีมละ
อาเน่สล็อต เดี๋ยวจะมาคุมทีมลิเวอร์พูลแทนเจอเก้นคล็อปเจอกันแน่นะฮะแมนเชสเตอร์ซิตี้สมัยที่
<laughs>
5 รับรองไม่มีแน่นอน
ค่ะก็เดี๋ยวรอชมก็แล้วกันนะคะเห็นเรื่องของการแข่งขันกีฬาเมื่อสักครู่นี้มีผลบอล เด็กผีชนะใช่ปะ
ชนะเมื่อคืนนี้แมนยูชนะส่งท้าย
แมนยูชนะใช่ไหมคะ แมนยูชนะส่งท้ายไปแต่ว่ามีเรื่องน่าเศร้าค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ามีคุณตาท่านหนึ่งอายุ70 ปีแล้วสวมเสื้อแดงแมนยูเป็นเด็กผีตั้งใจว่าจะดูบอลแต่กลายเป็นว่าคุณตาไม่ได้ดูรอบที่ได้รับชัยชนะเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ น่าจะบอกแกแล้วแหละว่าตาแมนยูชนะนะ
ชนะส่งท้ายฤดูกาล
อะไรมันก็เกิดขึ้นได้เสมอเลยนะคะคุณผู้ชมขาต่อกันอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งเหตุการณ์นี้มีคุณหมอคนหนึ่งเขาเป็นสัตวแพทย์ ขับรถไปเที่ยวต่างจังหวัดแต่ปรากฏว่าหูแมงเม่ามันเยอะเหลือเกิน เขาก็เลยตัดพ้อกับเมนู signature อย่างต้มอึ่งค่ะ
นะครับ นี่คือผลของการที่พวกคุณน่ะจับอึ่งมากิน
อลังการขนาดนี้
เขาขับไปในจุดที่มันมีเยอะหรือเปล่า หรือไม่มันก็เปียกๆอยู่พอดีอะค่ะ
คุณหมอลองไปกิน อึ่งนะอึ่งนะไม่ใช่กินแมงเม่านะ คุณหมอลองไปกินอึ่งเลยอาจจะติดใจก็ได้
ไม่แต่มีคนบอกให้คุณหมอจอดรถอยู่บ้าน
เออ
มันก็เป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ถูกต้องอยู่ดีนะคะ
แต่บางทีเราก็อยากไปเที่ยวไง
พักครู่เดียวฮะเดี๋ยวช่วงหน้าลงใต้ไปจังหวัดภูเก็ตเกิดเหตุสถานในพื้นที่อยู่ดีๆ มีชาวบ้านมารวมตัวกันเป็นร้อยคนเลย คือจะไม่ยอมให้มีการเผา หรือฌาปนกิจอดีตเจ้าอาวาสวัดครับ
คุณกำลังทำลายความศรัทธาของชาวบ้านอันนี้ใช่ไหม
หอมจังจัดซะหน่อย
ใครก็ติดใจความหอมแบบธรรมชาติ Riz Excel Signature Peony Love ด้วย Smart Enzyme ช่วยกำจัดคราบหนัก พร้อม Essential Oil เข้มข้น หอมหรูได้นาน 4 สัปดาห์ ใหม่ Riz Excel Signature Peony Love
ใหม่ Roller Coaster Corn ขนมกลิ่นข้าวโพดย่างทรงแท่ง อร่อยโพดโพด
สนุกได้เต็มที่ไร้กังวลเรื่องกลิ่นกายและสิ่งสกปรก สบู่เดตตอลช่วยขจัดกลิ่นกายที่เกิดจากแบคทีเรีย ปกป้องได้ถึง 99.9%สะอาดมั่นใจ ไร้กังวลทั้งครอบครัว
ผมแตกปลาย ผมแห้งเสีย ผมเปราะขาด ใหม่ Dove Intense Repair พร้อม Smart Target Technology ช่วยบำรุงผมลึกถึง 10 ชั้น และช่วยฟื้นบำรุงผมเสียให้ผมแข็งแรงดูนุ่มลื่นขึ้น 10 เท่า ใหม่ Dove
เล้งชิ้นสุดท้ายใครจะเอา ลองนี่
คนอร์ซุปก้อนรสหมูมีส่วนผสมน้ำต้มกระดูกหมูเล้งแท้ที่หนึ่งตัวมีเพียงชิ้นเดียว ผสานเครื่องเทศหอม ให้แกงจืด อร่อย กลมกล่อมคนอร์ซุปก้อนรสหมู
นั่นพี่พี่เสื้อขาวมากเลย
จะเปิดเทอมใหม่ เสื้อผมก็หมองแล้ว
ใช้ Omo Plus White ใหม่ ด้วยเทคโนโลยี Ultra White ให้ผ้าสะอาดช่วยกำจัดความหมองล็อกผ้าให้ขาวนาน
มั่นไปหลายเทอม
ขาวนานจ้า Omo Plus White ใหม่
ดิวเบอรี่คุกกี้ แยมอร่อย ที่ใครๆก็อยากแจม ดิวเบอรี่คุกกี้
กันแดดละลายหมดแล้ว โอ๊ยเหนอะ กันแดดไม่เหนอะต้องนี่ซิตรากันแดดแตงโม สูตรเย็น ผสานไฮโดรคอลลาเจนวิตซีซึมไว ไม่เหนียว ผิวดูใสใน 5 วัน SPF 50 พร้อมสูตรใหม่ กันแดดบลูเบอรี่
ไม่ง่ายเลยที่ผ้าขาวจะกลับมาดูขาว ผ้าขาวดูเหลืองขึ้น เพราะคุณทำให้ผ้าขาวขึ้นไม่ถูกวิธี ลอง Vanish Crystal White ใช้ผงซักฟอกแล้วเพิ่ม Vanish สูตรที่ช่วยให้ผ้าขาว ดูขาวขึ้นถึง 5 ระดับ รองเท้าถุงเท้าขาวที่สกปรกเต็มไปด้วยแบคทีเรีย ใช้ Vanish ที่มี Active Oxygen ช่วยขจัดคราบและช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ดูขาวขึ้นและช่วยขจัดเชื้อแบคทีเรีย ใช้ Vanish Crystal White คงความสดใสให้ผ้าสวยด้วย Vanish
6:04 หน้าจอทีวีฮะขยับไปที่จังหวัดภูเก็ตคำสั่งสอนคำสั่งเสียบางครั้งบางทีมันจำติดหัวจำติดหัวจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แต่ว่ารอบนี้ยิ่งกว่าผู้หลักผู้ใหญ่คืออดีตเจ้าอาวาสสั่งเสียไว้หากมรณภาพไปอย่าเผา
อ้าว
ทำไมท่านกลัวร้อน
เอ้า
พอท่านกลัวร้อนลูกหลานอีก20 ปีผ่านไปอยู่ดีๆจะมีพิธีชาปนกิจขึ้นชาวบ้านเลยออกมารวมตัวกันสุดสถานคัดค้านการเผาครับ ไม่ได้เลย
แม้ว่าครอบครัวหรือว่าญาติจะมีอำนาจตรงอย่างนั้นน่ะเหรอคะ
แต่เป็นพลังของชาวบ้านเนี่ยก็
อ๋อ
เขาศรัทธาไง
ต้องว่ากันไปใช่ไหมฮะ
เอาพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของน้องไก่กันหน่อยค่ะเอาไก่มีอะไรให้น่าดูคือไก่เวลาที่เขาอยู่ในเล้าเนี่ยเขาก็เลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงใช่ไหมคะเรามักจะเห็นไก่ในข่าวที่ว่าตัวเหี้ยมาขโมยบ้างแหละงูเหลือมเข้าไปแอบซุกอยู่บ้างแหละแต่ว่าครั้งนี้เป็นไก่ที่ทำเอาหัวใจของชาวบ้านตึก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 วิ่งหนีตำรวจสิคะเปิดบ่อนเอาไก่มาชนกันน่ะ ของที่นาเป็นเจ้าสำนักจัดให้มีการเล่นพนันไก่ชนก็น่าจะโดนหนักที่สุดแล้วค่ะทั้งหมดนี้ส่งตัวไปที่สภ.ดอนหวายค่ะ
แหมตอนวิ่งเดี๋ยววิ่งปลิวนะแต่ตอนไปโรงพักเนี่ยไม่ไหวจริงๆค่ะมันอ่อน
เนาะ โอ้
คุณผู้ชมขากลับเข้ามาในเรื่องของวงการสงฆ์อีกหนึ่งเรื่องนะคะที่วงการสงฆ์เนี่ยต้องสะเทือนเลยเพราะว่ามีพระรูปหนึ่งขออนุญาตเรียกว่าหลวงพี่ละกันหน้าหวานผิวพรรณดีมีท่าทีตุ้งติ้งอัดคลิปลง TikTok ประหนึ่งว่ากำลังมีความรักค่ะ
ขออนุญาตกลับไปเรื่องพระอีกสักนิดนึงได้ไหม
มีอะไรนะ
นะขออีกนิดนึงคุณผู้ชมขอวนกลับไปในช่วงเช้าๆอะค่ะคือตื่นเช้ามาอย่างเงี้ย6 โมงเช้าบางบ้านเนี่ยคุณพ่อคุณแม่คุณย่าคุณยายขอออกไปใส่บาตรก่อนเลยร้านค้าก็เหมือนกันค่ะเวลาที่เขาเห็นพระเดินผ่านมาบิณฑบาตเนี่ยบางร้านเขาก็นิมนต์ค่ะหลวงพี่แล้วเดี๋ยวก็จะถวายของใช่ไหมคะมีร้านทุเรียนอยู่ร้านหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเขาบอกว่ามีหลวงพี่เนี่ยเดินผ่านมาตาหวานเลยชื่อร้านนะร้านตาหวานหลวงพี่ก็ทำตาหวานด้วยแล้วก็พูดไปในทำนองที่ว่า อยากฉันทุเรียน และพวกเราชาวพุทธเนี่ยได้ยินพระพูดคำว่าอยากฉันอุ้ยรีบถวายเลยค่ะร้านนี้เขาก็รีบถวายให้เลยอ้าวเหลือหลวงพ่อนั่งตรงนี้นะคะเดี๋ยวถวายให้เสร็จแล้วปั๊บหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาจะถ่ายรูปเก็บเป็นภาพความประทับใจว่าเช้านี้เปิดร้านได้ถวายทุเรียนพระกลายเป็นว่าพระด่าว่าถ่ายทำไมใครอนุญาต ได้แค่นี้
ใช่หรือเปล่าว่าจำอยู่วัดไหนอยู่
ครับ
ค่ะ
ที่ไหนเป็นหลักเป็นแหล่งไหมเพราะว่าแบบเนี้ยมันก็แอบคลับคล้ายคลับคามิจฉาชีพไหมคะ
มันดูแปลกๆอ่ะ
มันดู
คือเรา
ท่าทางแปลกๆ
แปลกๆกับพฤติกรรมนี้นะ
ก็ไม่อยากใช้คำว่าขอทานนะมันก็จะดูไม่ดีกับผ้าเหลืองอะนะก็ไม่ใช้คำนี้แต่เนื้อสดเนี่ยซื้อเองก็ไม่ได้ถูกปะพระซื้อเนื้อสดประกอบอาหารไม่ได้
เออ
โยมถวายหน่อย แล้วพอเอาเนื้อสดมา
เอามาจากไหนก็ไม่รู้นะ
โยมลาบหน่อยถวายพระหน่อยก็ง่ายดีนะหากินกันง่ายดี
มันไม่ได้แบบนี้มัน
แบบเนี้ยนะคะ
ไม่เหมาะสมนะ
พอทำเสร็จแล้วก็บทสวดง่ายๆสักบทหนึ่งจบไป
ก็แปลกดีแบบนี้มันก็มีอะไรให้เราเห็นอยู่เรื่อยๆเลยเนาะแปลกจริงประเทศไทยค่ะ
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไม่ต้องทำงาน
ครับ
เนาะจริงไหมไม่ต้องทำงานอะไรเลยก็สวดมนต์อย่างเดียวตอนเช้าก็เดินออกไปหากินอ่ะชอบร้านไหนอ่ะก็ชี้ไปเรื่อย
ซึ่งจริงๆมันไม่แบบนี้ไม่ได้มันต้องสืบสานพุทธศาสนาและอยู่ในครรลองคองธรรม
มันผิดไหม ใช่ก็ถ้าหน่วยงานไหนเกี่ยวข้องก็ตรวจสอบสักนิดหนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะมาดูเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นบนท้องถนนเราได้ยินกันบ่อยมากเมาแล้วขับถูกจับถูกปรับแน่แต่ก็ยังมีคนเมาแล้วก็ยังขับอยู่ค่ะเหมือนกับเหตุการณ์นี้ที่มีคุณลุงคนหนึ่งเขาเมาแล้วก็ซิ่งรถปิกอัพไปเสยจักรยานยนต์ทั้งสองคันจนทำให้เหตุการณ์นี้ค่ะมีคนได้รับบาดเจ็บ1รายและเสียชีวิต1รายค่ะ
ค่ะ